สุดจัดคันนี้ ล้อยังสวยนะ เดี๋ยวต้องรอดูน่าจะมีครอบดุมมาอีกนะเนี่ย โอ้โหสวยมากครับ ข้างหน้ายังสวยเลย เอ่อจะเป็นหัวเดก้าครับ แล้วก็สีเขานี่ก็จะเป็นสีขาวกากเพชร สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ วันนี้ก็พามาเที่ยวที่อู่ช่างยุธนะครับ มาดูหน่อยว่ามีคันไหนใกล้จะเสร็จมั่ง เมื่อกี้เดินเข้ามาดูรถสวยเพียบเลย เอ้า รถต้องกิภูเก็ต ตอนนี้มาซ่อมประตูนะครับพอดีก็มาเฉี่ยวมา ไฟหน้าลมดำด้วยคันนี้ อ้าว อุ้ย อันนี้ มาซ่อมประตูพี่คันนี้
ซ่อมทั้งคันนะ
คันนี้มาซ่อมคันเลยใช่ไหมพี่
ซ่อมแถบเนี้ยทั้งแถบอะ
อ๋อ มาซ่อมซีกซีกซ้าย
มันน่าจะไปรูดมา
น่าจะเป็นรูดมา โอ้โห ทรงสวยมากคันนี้ คันนี้ก็จะเป็น เอฟ ซี เก้า เจ นะครับ จะเป็นน่าจะเป็นโดโฉมสุดท้ายก่อนที่จะเป็นตัวหน้าใหม่ประมาณนั้น ช่วงล่างก็จะเป็นแปดน็อตนะครับ ช่วงล่างเขา ทรงคันนี้นี่แหม่ยังสวยเลย ก็ คันนี้ก็น่าจะยังเป็นเครื่อง สี่สูบอยู่นะ น่าจะเป็น เจ ศูนย์ ห้า อี อยู่คันนี้ ช่วงล่างแปดน็อตครับสิบล้อแคะ นะ โอ้โหกระบะเขาดิโอ้โหลูกลูกอย่างใหญ่เลยกระบะ ดูกระบะซะก่อนสวดทรง เห็นไหมโอ้โหทรงใหญ่จริงคันนี้ เจ็ดเป็นยี่น่าจะต้องมีนะคันนี้เป็นกระบะวันชัยนะครับกระบะวันชัย แล้วก็คันนี้รถพี่บอยมังกร โอ้โห ดูดิ โอ้โห สุดจัดคันนี้ ใกล้ยังคันนี้ใกล้แล้วนะ
โอ้ได้เลิกอ่ะ
ฮะ
ได้ได้เลิก
ใกล้แล้วนะเออ ภายในมาแล้วภายใน ภายในติดแล้ว อุ้ย ภายใน อ่า ยังไม่ใช่ครับภายในเดี๋ยวมารอดูตอนที่สมบูรณ์กันแต่ว่าประตูคันนี้เนี่ย เป็นประตูแบบ หุ้ม อ่าหุ้มคาร์บอนนะครับ นี่มอนซ่านะ จริงนะแล้วดูล้อทุกคน ล้อมีเนียมด้วยลายนี้ด้วยโอ้โหแล้วยิ่งล้อหลังนะ ดูล้อหลังกัน ล้อหลังโอ้โหลายจีบครับ สุดไปไหน นะ โอ้สุดจริงครับ ล้อยังสวยนะ เดี๋ยวต้องรอดูน่าจะมีครอบดุมมาอีกนะเนี่ย ล้อก็สวยจริงนะ เป็นยาง น่าจะคอมพาเซลใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ยครับ โอ้แต่ล้อก็สวยมากเลยล้อ ชอบล้อมากอารมณ์เหมือนแบบล้อแม็กรถยนต์เลยนะ แล้วสีเขานี่ก็จะเป็นสีบอลกากเพชรครับ มีประตูข้างซ้ายขวาเลยนะสำหรับลมของด้านข้าง ประตูก็จะอยู่ตรงซีกหน้าเนี่ย เนี่ยโหแต่ว่า ตัวประตูเนี่ยยังสวย สวยมากเลยประตูเนี่ย หล่อโหดมากๆคันนี้ โอ้โหดูสดทรงครับ หล่อมาก ไม่ต้องแปลงหน้าก็หล่อได้นะ เนี่ยก็จะมีประตูซ้ายขวาแล้วก็กระจังหน้าที่ว่าหุ้มคาร์บอนมา คันนี้ถังน้ำมันประมาณหกร้อยนะครับเนี่ย ถังน้ำมันประมาณหกร้อยลิตรได้อยู่ เอ๊ะหกร้อยหรือว่าแปดร้อยนี่แหละแต่ว่าเป็นถังมีเนียมครับถังใหญ่มากเลยก็คือ เติมทีนึงเนี่ยขาหนึ่งเนี่ยสบายมากเลยนะจากลาดลีลงตัวลบเนี่ย สบายมากถังใหญ่ โอ้เราก็สวยจริงครับ โอ้รถอย่างสวยเลยกระบะน่าจะประมาณแปดเมตรได้อยู่นะ แล้วก็ตัวข้อคันนี้ข้อก็สูงมาก คันนี้ก็นิวกิก้าครับรถทัวร์ อันนี้ก็สวยนะคันนี้ ตอนนี้ก็สวยใช้ได้เลย โอ้โห คันนี้ก็ นี่ครับจัดเต็มเลยตัว กระบะนะครับตัวกระบะคอกเนี่ยก็เขาจะผูกเหล็กเป็นอย่างนี้นะปกติรถวัวเนี่ยเราจะเจอแบบว่าข้างๆเปิดโล่งใช่ปะ แล้วก็มีช่องเว้นเขาวัวเขาควายตรงนี้แต่ว่าอันนี้ไม่มีนะครับอันนี้อันนี้ไม่มีคันนี้เขาก็จะปิดทึบเลยแล้วก็ข้างท้ายเนี่ย เดี๋ยวเขาทำเป็น ตัวลิฟต์นะครับตัวประตูปิดเปิดประมาณนั้น แล้วก็ บันไดหน้าเนี่ยดูครับนี่คืองานจากช่างยุทธโอ้โห ช่างยุทธทำไว้แบบโอ้โหอารมณ์แบบ สวยมากเลยนะ แปลกๆดีครับ โอ้โห อารมณ์แบบเหมือนอเมริกาประมาณนั้นเลยนะเออ อารมณ์แบบคล้ายๆอเมริกา โอ้โหสวยมากครับข้างหน้ายังสวยเลย ช่างยุทธแกออกแบบได้แบบโอ้โหสุดยอดเลยครับเรื่องงานแต่งเรื่องความสร้างสรรค์นะครับโอ้โหแกแน่นอนมากเรื่องความสร้างสรรค์ในการแต่งรถนะพี่ยุทธนะ โอ้โหเราเป็นสี บอลกับเพชรด้วยอ่ะโอ้โห สวยมากคันนี้สวยมากสวยจริง ถังน้ำมันก็จะเป็นถังมิเนียมครับ รถยาวเลยนี้ก็จะเป็นสเปคที่ยาวสุดที่ขนส่งให้นะครับตั้งแต่ท้ายสุดยันหัวสุดก็คือสิบสองเมตร เนี่ย สิบสองเมตรนะตั้งแต่ท้ายถึงหน้า กันชนหน้าเลยอ่ะ นี่คือตัวบันไดท้ายนะครับ เนี่ยก็จะมีช่องปิดอยู่เนี้ยเนี่ยข้างในก็สตันวัวเลยครับ คันนี้ก็รถพี่เป่งโคโค่นะเสียเป่งโคโค่รถพี่เป่งเป็น อี ซูซุ โนโวคอปเครื่อง หก เอช เค หนึ่ง สองร้อยหก นะครับแล้วก็ช่วงล่างสิบล้อเตี้ย ช่วงล่างฮีโน่อันนี้นะก็จะเป็นช่วงล่างฮีโน่เลยนะครับ ช่วงล่างฮีโน่สองเพลาเป็นสเปคน้ำมะพร้าวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินแก้วอันนี้ก็สวยนะ นี่เป๋งโคโค่ ประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นโซนที่หกล้อต่อใหม่ อ่า มีรถน้ำอีกรถน้ำอ๋อรถน้ำสองคันเลยนี่หว่า เดี๋ยวดูคันนี้ก่อนครับอันนี้ก็จะเป็น อ่าเดก้ายกหัวเก่งใหม่คันนี้ เครื่องอะไรคันนี้ หก เอช อะไรเนี่ย มาดูว่าเครื่องอะไรครับ หก เอช เอช หนึ่ง กี่ม้าเอ่ยตัวนี้ สองร้อยสิบแรงม้านะครับ หก เอช เอช สองร้อยสิบ อ่าตัว H นะครับก็สามารถออกเสียงได้ทั้ง H หรือ H ได้เหมือนกันนะครับแต่ตัวผมเนี่ยผมจะชินกับการออกเสียงแบบ H นะครับ บางคนเนี่ยอาจจะสับสนไงระหว่างตัว S กับตัว H ไม่เหมือนกันนะก็บอกงี้อ่า อันนี้ก็หัวเก่งก็จะทำเป็นสีเอฟเฟกต์สวยมาก สวยๆเลย อันนี้ก็รถน้ำครับ รถน้ำจากบ้านอ่าอะไรนะมั่งคั่งทัวร์นะครับบ้านมั่งคั่ง สงขลาครับบ้านใหญ่เลย อุ้ยสองคันเลยนี่คันหนึ่ง อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม อะไรนี่แหละ รุ่นเก่าอ่ะ รู้สึกว่าจะเป็นเครื่อง อี เอ็ม ร้อยอันเนี้ย น่าจะเป็น สาม เอ็ม มั้งคันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดนะ รู้สึกว่าจะเป็น สาม เอ็ม คันนี้ก็ เอ่อจะเป็นหัวเดก้าครับ แล้วก็สีเขานี่ก็จะเป็นสีขาวกากเพชร สวยๆเหมือนกันอันนี้ แล้วสีอะไรคันนี้ อ๋อ เอฟ วี เอ็ม หนึ่งสอง เป็นสิบล้อเครื่องน่าจะเป็นเครื่อง หก บี จี นะครับถ้าจะเป็น ถ้าเป็นโค้ดหนึ่งสองเนี่ย อ้าวช่วงล่างเบรกแห้งคันนี้ คันนี้ช่วงล่างเบรกแห้งเพลาเดียวมาเลยครับ เดี๋ยวต้องมารอชมนะว่าเวลาเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะ ทั้งคู่ครับคู่นี้เลย อันนี้ก็จะเป็นฮีโน่ วิกเตอร์ป่ะ อ่ะวิกเตอร์คันนี้ วิกเตอร์สี ฟ้ากากเพชรมาเลย อ่าอันนี้ก็จะเป็นรถเอ่อฮีโน่โดสองร้อยสิบนะครับจะเป็นโดหกล้อ เนี่ย ประมาณเนี้ยครับเวลา เอ่อรถเก็บงานเขาก็จะมาจอดเก็บงานแถวเนี้ยเนี่ย อันนี้ น่าจะมาบิวครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวกระเซที่รอต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ร้อยเจ็ดห้าแรงม้านะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นโดสองร้อยสิบ อันนี้ก็จะเป็นวิกเตอร์ เอฟ เอ็ม สอง พี หัวลากเครื่องสามแปด มาดูคันนี้กันครับ คันนี้ก็จะเป็นอีกคันหนึ่งที่ช่างยุทธก็ เรียกว่ายังไงอะ เป็นเป็นสเปคที่เอาไว้วิ่ง น้ำมันกิโลนะครับ วิ่งน้ำมันเก่าประมาณนั้น ก็อันนี้ก็จะมีลิฟต์ท้ายที่สามารถเปิดได้นะครับ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น โดมิเตอร์นะฮะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นโดเครื่องเท่าไหร่คันนี้ สองร้อยสิบนะ เครื่องสองร้อยสิบ คันนี้เขาก็ไป ใส่หม้อลมเบรกโปรเฟียนะครับสองถังมาจากช่างเล็กละ แล้วก็ชิปเกียร์ก็น่าจะมีแล้วแหละนี่ช่างเล็กบางแพ เป็นถังลมสองใบนะครับ แล้วก็หม้อลมเบรกสองลูกลูกใหญ่นะ ช่วยให้เบรกได้แรงขึ้นประมาณนั้น แล้วก็ อันนี้เป็นหม้อพักเดิม โรงงาน แล้วก็ไปท่อช่างติ๊ก ช่างติ๊ก โพธาราม แล้วก็ ครอบดุมช่างเดย์ครับ นี่งานช่างเดย์ต้องบอกว่าเป็นสแตนเลส ที่ตั้งใจทำมาแบบอย่างดีครับ แล้วก็เป็นเลสสามศูนย์สี่แท้ด้วย ไอตัวล้อนี่ก็จะเป็นล้อชุบโครเมียมนะยางเดิมครับ นี่ครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจงานช่างเดย์ฝาครอบนะฮะ ติดต่อได้ตามนี้เลยนะ นี่ช่องทางการติดต่อ งานดีครับ คุณภาพดีเลยนะ บัลลุง balance นี่เยี่ยมเลย เนี่ยชุดแต่งข้างหน้าประมาณเนี้ย พวก part โครเมียมนะกันชนยื่นเนี่ยขากระจกเลสซ้ายขวาครอบจก แล้วก็มีหมวกแก๊ปหน้ามาด้วยเนี่ยเนี่ยแก๊ปหน้าคาดหน้าผาก สวยเลยอันนี้ ทรงสวยมากหลายคนสนใจว่า ราคามันเท่าไหร่นะหลายคนถามมานะ หลายคนสนใจว่าราคาประมาณเท่าไหร่ก็ ถ้าเกิดว่าเป็นงานทำสีประมาณนี้ประมาณหมื่นห้านะครับนะ ถ้าเกิดว่าใคร สนใจยังไงก็ติดต่อเลยที่ พีเอ็มติดระเบิดมีขายอยู่ นะ นี่ กระบะเหล็กสามเสา อันนี้ยาวประมาณห้าเมตรห้านะครับ เป็นเหล็กทั้งใบเลยพื้นพื้นเป็นเหล็ก ใช้บรรทุกน้ำมันกิโล หล่อมาก อุ้ยคันนี้ก็สวยจัดเลยครับอันนี้ก็จะเป็นโดมิเตอร์นะน่าจะเป็นตัวสองร้อยสิบ ตัวข้อคันนี้ก็จะเป็นข้อเกรดนะเป็นกระบะเลสหมดเลยครับกระบะเลสสามเสาอันนี้เลสทั้งใบเลยใช่พี่อันนี้ เลสหมดเลย บรรทุกอะไรพี่ ปลาปลาสดปลาด้วนนะ พี่ยุทธว่าเดี๋ยวเอาไปจอดโล่งครับ โอเคทุกคนประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะว่ามีอะไรมาชมอีกเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ